สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YUICHANNEL นะฮะ วันนี้เรามีเหมือนเป็นขนม แบบ แปลกใหม่สำหรับยุ้ยมากเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนกับว่ามะพร้าวแล้วก็มีสังขยา อยู่ในกะลาแบบนี้นะฮะ ซีลมาอย่างดี นะฮะ เป็นร้านไม่มีชื่อ เป็นร้านขนมไทยหน้าแบบข้างถนนเลยนี่แหละ ยุ้ยเห็นว่ามันน่ากินก็เลยลองจัดมาหนึ่ง หนึ่งกระป๋องนะฮะ โรยหน้าด้วยเม็ด อ่า โรยหน้าด้วยอะไรเนี่ย โรยหน้าด้วย มะพร้าวนะฮะ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูสิว่าเป็นยังไง ขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึง อ๋อ ก็เหมือนสังขยาอยู่ในมะพร้าว อืม สังขยานุ่ม สังขยานุ่มมากฮะ อืม แล้วเราก็กินกับ อ่า เนี่ย มะพร้าวนะฮะ